ใช่มันไม่ใช่เราไม่ปลูกผักสลัด
แล้วตัวนี้ จะเป็น filet นะครับ ตัวนี้อันนี้กรอบมาก
บ้าน
อันเนี้ยอยู่ในห้างนะฉันซื้อที่กูเม่นะแพงแพงมาก
นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ
ใช่แต่กรอบ
กรอบตัวนี้ส่วนใหญ่ร้านที่ญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
พวกร้านพวกเข้าไปทำกินกับแซลมอนตัวเนี้ยนะครับ
อืมใช่
ก็มีประมาณนี้นะครับ
อ่าฮะ
ถามก่อนไหมมันคืออะไร
อันนี้คืออะไรนะคะ
อ๋ออัน
ไม่เราคุยกันไปแล้วนะพี่หนุ่ม
มีการไปพูด
ขั้นตอนต่อไปเราจะแบบว่า
เป็นผู้กำกับด้วยนะบอกถามกันมันคืออะไร
อ๋อ
เราจะมาตัดผักคะน้าเห็ดหอม
เห็ดหอม
ตัดยังไงก่อน
เริ่ม มาดูต้น
ตัดเลยค่ะ
ตัดยังไงพี่มันต้องตัดยังไงคะ
มา
ตัด
นี่
ใกล้ๆเหรอ
เดี๋ยวแม่จะทำให้
ก็จะตั
เออใช่ตัด
ดูนะลูก
ดด้านล่างเนี่ยครับ
ค่ะตัดได้
ตรงนั้นเหรอ
เฉียนเข้าไปเลยครับ
เลยได้หมดเลยไม่มีปัญหา
เฉียง
ได้ยินเสียงความกรอบของมันไหมคะ
อุ้ยโกบมันแตกแล้วนะ
ใช่เพราะเขากรอบ
บางต้นนี่ตัดไปปุ๊บลั่นเลยนะครับ
อย่างนี้
อ๋อเหรอคะ
ครับ
เลยค่ะ
อุ้ย
น่ากินเนาะ
อู้ใหญ่อวบ
อุ้ย
อุ๊ยอะไรกันอ่ะ
มะนาวต้องลองอ่ะคุณลองอ่ะคุณ
ตัดได้
เอา
ลอง
อ่ะฉันลองตรงไหนนะคะ
ได้
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้นะครับเนี่ย
ค่ะ
โอเค
ครับ
ไม่ต้องต่ำมากหรอก
ถ้าตัดต่ำมากมันจะแข็งมันจะ
เอากระเทยตัดไม่ได้
อย่ามาบูลลี่ฉันนะอย่ามาบูลลี่ฉันนะก็คำก็กระเทยแล้วกระเทยนะ
ได้ยินเสียงกรอบไหมอะค่ะ
แล้วครั้งแรกที่ทำหรือจะเกิดปัญหาอะไรบ้างไหม
เยอะ
คือทำครั้งแรกเลยนะครับผมทำอยู่ประมาณเกือบ20บล็อกนะครับ
ที่บ้าน
อ่าฮะ
แล้วก็เก็บผักเลยทั้งหมดเลยได
ครั้งแรกเลย้
โลเดียวครับ
ใน 1 โล
20บล็อกนะครับโล
20 บอกได้โล
ใช่ 20
เดียวครับ
เดียว
หมายถึงมันไม่โต
เพราะว่า
ใช่
เพราะเรายังไม่รู้เรายังไม่รู้อุณหภูมิ
ด้วยที่เรายังไม่มีความรู้เนาะก็ <laughs> ทำแบบ
ทดลองอะค่ะ
เดาทำเอานะครับเนาะ
ใช่
แล้วตอนนี้นะครับผักที่เราเก็บมาเราล้างเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้พี่เขาทำอะไรให้กิน
พี่เขาจะมาทำสลัดโลเดี๋ยวเราให้พี่เขาแนะนำตัวก่อน
ขาแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะปิยนุชนะคะ
เรียกว่าพี่
พี่ปิยนุชค่ะ
สั้นมากเป็นการแนะนำตัวที่สั้นมากนะคะ
เรียกพี่นุชได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่นุชโอเคเดี๋ยววันนี้พี่นุชจะเอาผักสดๆจากฟาร์ม
โอเคพี่นุชนะคะ
DNA ฟาร์มเนี่ยมาทำอะไรให้เรากินครับวันนี้
ใช่ค่ะ สลัดโลค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มอร่อยมากนะคะ
สลัดโรล น้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่
tie-in tie-in
เดี๋ยวเราลองซิว่ามันจะอร่อย
ไม่เชื่อหรอก
ลองค่ะ
จริงไหม
ไม่เชื่ออ่ะมา
สลัดโลนี่ทำยากไหมคะ
ก็ไม่ยากนะคะ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างวันนี้
แต่ไม่ง่าย
วัตถุดิบก็จะมี มีแป้ง
เป็นแป้งเวียดนาม
เป็นแป้งเวียดนาม
แป้ง
แป้งเวียดนามนะคะ
นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้
อ๋อ
แล้วก็จะมีแครอทแล้วก็มันแก้ว
แครอท มันแก้ว
มันอันนี้ถ้ามีมันแก้วเราใช้แตงกวาก็ได้
อ๋อ
อ่า
แตงกวาญี่ปุ่นอะไรนี้ก็ได้นะคะสองอย่าง
โอเค
แต่ก็จะมีปูอัดมีไส้ปูอัดแล้วก็หมูยอ
ค่ะ
ไส้หมูยอ
หมูยอ
แล้วแต่เราจะใส่ได้หลายไส้ฮอทดอกอะไรก็ได้
แล้วก็ แล้วก็
โบโดน่าก็ได้
แล้วแต่อยากจะกิน
ใช่ค่ะจะเป็นกุ้งอะไรก็ได้นะคะเป็นทูน่าก็ได้
เออ อ๋อรักสุขภาพขึ้นมาหน่อยก็ทูน่า
ค่ะ
แล้วก็มีผักสด
แล้วก็ผัก
วัตถุดิบหลักเราคือผักนะคะ
ใช่
ใช่
สำหรับคนที่ลดน้ำหนักอยู่เช่นเรานะคะซึ่งกำลังจะเริ่มต้นลดน้ำหนักเราต้องกินผักเยอะๆสลัดโลก็เป็นทางเลือกที่ดี
ค่ะ เดี๋ยว พี่เจได้ห่อเลยเนาะ
สลัดโลไส้เบคอน
มึงเริ่มต้นจะกินมึงเริ่มต้นตอนนั้นมา3
ใช่
เดือนแล้วค่ะ
<laughs> ริ่มเลยพี่นุ
เริ่มเลยนะ
เริ่มเลย
ชจะเริ่ม
คะ
มาเริ่ม
แล้ว จับตาดูดีๆ
อันดับแรกเลยมันเป็นตัดเขาตัดมาอยู่แล้วถูกไหมคะ
อันนี้ เขาตัดมาอยู่แล้วค่ะ
เราไม่ต้องมาตัดเอง
เราก็ ผ่านน้ำนิดนึงนะคะ
อะไรนิดนึงค่ะ
อ๋อแค่ผ่านไม่ต้องแช่
ผ่านน้ำค่ะ ไม่ต้องแช่ค่ะ
แช่มันก็จะนิ่ม
แช่มันก็จะนิ่มไปกว่าเราจะเรียน
เละ
มันจะเละใช่
แช่ไปแต่ว่ามันก็เป็นบางยี่ห้อนะคะบางทีไปเจอยี่ห้อที่แบบมันจะหนาหน่อยถ้าหนาหน่อยเราก็จะต้อง
อืม จุ่มนานหน่อย
ผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ปูอัดค่ะ
วิเขาไม่ห่วงไส้นะคุณผู้ชมดูสิปูอัดอันนึงเลยบาง
อันนี้ทำขายจริงถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นแบบนี้เลยนะ
เป็นขายจริงอย่างนี้เลยค่ะ
เนี่ยอันนี้คือขายจริงนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพี่เขามาทำให้เราเฉพาะเราแล้วเยอะนะไม่ใช่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แครอทค่ะ
ปกติแล้วพี่นุชไปออกอีเวนต์อย่างเงี้ยที่ไหนบ้างคะเนี่ย
ก็จะไปก็หลายที่นะคะถ้าหากว่า มีน้องที่รถพุทธะเราก็จะไปบางทีก็ศาลากลาง
อืม
บางทีก็อ่างห้วยยางถ้าน้องว่า เออพี่นุชว่างไหม เราจะได้ไปขายสลัดด้วยกันอะไรเงี้ย
ไปออกบูธไปอะไรกัน
ไปออกบูธด้วยกันมันก็หลายๆคนช่วยกัน
อือหือ
ค่ะ
อืม
เวลาวางผักต้องให้มันเลยออกมาใช่ไหมคะ
อันนี้เสริมได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เสริมเนาะก็คือมันจะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรอะมาศึกษาดูงานของต่างจังหวัดนะคะ
อืม
อ๋อ
หลายๆที่มาศึกษาดูงานที่
สะ
ตำบลเรา ดังนั้นเนี่ยสินค้
ของอบตนะคะ
อ๋อ
าชุมชนพวกนี้แหละจะขึ้นไปอยู่บนนั้นโชว์เขา
อ๋อเราก็ไปโชว์
แล้วก็ขายใช่ค่ะ
ใช่ขาย
เวลาเขามาศึกษาดูงานที่
ใช่ของอบต
อำเภอต่างๆ
ค่ะ
รุ่นละ 300-400 คนอย่าง
เราก็จะไปโชว์
ใช่
เงี้ยเขามากันจากต่างจังหวัด
บางทีก็จะมาจาก ชลบุรีบ้างระยองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหมาไกล
ใช่
ใช่ค่ะ
ดูงานเขาดูกันทั้งประเทศคุณเขาสลับกันดูทั้งประเทศนะ
เขาดูงานค่ะ
แล้วเขาแบบติดใจมากชอบสินค้าของชุมชน
เราก็จะทำสลัดไปขายแล้วก็ทำน้ำจิ้มน้ำสลัดเนี่ยใส่แบบนี้ไปขายค่ะ
เตรียมไว้ละพี่ก็ทำไว้แล้วน้ำสลัดเราไปรอกินอย่างเดียว
อืม
<laughs>
แต่สีสันมันเจ้มจนมากเลยอะ
ว่า
ได้แล้วว่า
นี่
อดใจไม่ไหวละ <laughs> หั่นแล้วนะคะ นี่
เสร็จแล้วน่ารับประทาน
มาค่ะเดี๋ยวหนูจะ
ขึ้นโต๊ะ
เดี๋ยวเราจะชิมให้ดู
ที่สวยกว่าสลัดก็คือแม่ค้า
ขอบคุณค่ะ
มาจะชิมให้ดูนะวันนี้อันนี้เป็นน้ำสลัดอะไรนะคะอีกครั้งหนึ่ง
ซีฟู้ดค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
อันนี้พี่ทำออกมาเป็นแนวมายองเนสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคมาชิมกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
พร้อมกันเลย
อ่ะลองหยิบสิ
ไม่ต้องแย่งกันกินขนาดนั้นก็ได้ใจเย็น
มันมีปูอัดอยู่นะ
เอาละจุ่มเลยเนาะ
ฮะ
จุ่มเลยได้ไหมคะ
จุ่มเลยก็ได้
เนี่ยค่ะ
จุ่ม จุ่มคือภาษาอะไร
อันนี้ จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
เด็กอ้วนไงเวลาได้กินมีความสุขตลอด
อะค่ะ
เมื่อกี้เก็บผักหน้าหยิกหน้างอ
จุ่ม
ๆอืม
เอาต้องพร้อมกันเราต้องจังนะ
จุ่มแล้วกินให้หมดเลยนะห้ามไปจุ่มอีกนะ
จังจังจัง จัง
ถ่ายคลิปกับพวกเธอสองคนเนี่ยมันเหนื่อยยิบหายเลยอะ ไม่ไหว
อื
อืม
ม
อืม
เป็นไงคะ
อืม อืมอืมอืม
พูดไม่ได้เต็มปาก อืม ดี
นี่เด็ดอันนี้ทำขายเลยเนาะ
ดีมาก
เขาทำขายไง
เขาทำขายอยู่ไง
ไม่ทำแต่น้ำจิ้มขายแยกอ่ะ
เอออร่อยอ่ะ
ได้ค่ะก็ทำอยู่ค่ะ
ใช่ไหม
เวลาโรงพยาบาลสั่งก็
บอกคร่าวๆได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้างบอกได้ไหมว่าในนี้มันมีอะไรบ้าง
จะมีไข่ มีน้ำตาลมีมะนาวมีน้ำปลาแล้วก็มีพริกกระเทียมแล้วก็มีผักชี
มันก็มาปั่นรวมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น่าพูดถึงก็มันหน้าตามันดูแปลกๆแบบ
มันเลิศอ่ะ
มีไข่
ไม่เหมือนกับ
เขาไม่ได้ใช้ยามายองเนส
ไม่ได้ใช้ค่ะ
ด้วยนะแต่เขาใช้ส่วนผสมของมายองเนสมาปั่นเองมันเลยทำให้คล้ายๆมายองเนสแต่มัน
ปั่นเอง
อร่อยอะ
ไม่มีไข่มัน
ฮะ
ไข่
ไข่ดิบ
ไข่ดิบค่ะค่ะแต่ถ้าเราสามารถทำสุกก่อนคือเรายังไม่ต้องปั่นพริกกระเทียมผักชี
ไข่เดี๋ยวจะเชื่อ
ยังไม่ต้องเอาไปปั่นรวมคือเราจะปั่นเป็นมายองเนสก่อน
อืม
ปั่นเสร็จแล้วก็เราก็จะไปตุ๋นก่อน คือไม่ได้เปิดไฟแรงคือมีน้ำรอง
ตุ๋นให้มันสุก
ตุ๋นให้ไข่มันสุกแต่ว่าคือไม่ได้ให้มันเดือดอะไรนะคะคือเอาความร้อนเสร็จแล้วพอเราก็ต้องมาพักไว้ให้เย็นก่อนแล้วถึงจะมาปั่นผักรวมลงไปทีหลัง
อืม โอ้ว่ะ
ตอนนี้ใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่กูกินเลย
มันไม่พูดอะไรเลยอะ กินอย่างเดียวเลย
อุ้ยเลิศมากเลยอะ
ผักมันสดมากคุณ
ใช่ค่ะ
ปกติเรา
ผักจะไปเก็บมาเมื่อกี้ แล้วพอมาเก็บใหม่ๆอ่ะมันกรอบมันสด มันฉ่ำมันหวาน
หวาน
เขาบอกว่าผักสามารถจิ้มกับ ซีฟู้ดได้เลยนะ
ใช่เหมือนน้ำสลัดเดี๋ยวฉันจะกินให้ดูเนี่ยนะ
ได้ค่ะ ใช่
จริงๆเราไปเก็บผักสดๆมาเลยแล้วเราเนี่ยเราล้างแล้วนะ
น้ำนะคะ
จริงๆแล้วไม่ต้องห่อให้ยุ่งยากแต่ใครที่ ไม่อยากกินเนื้อสัตว์เลยนู่นนี่นั่นนะอันนี้เลยได้ นี่ เป็นสลัดได้เลย
เข้าปากได้ไหม
ฮะ
ปากใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใช้งานบ่อย อร่อยเหมือนผักสดน้ำสลัดเธอ
อืม
อืม
มันไม่จำเป็นต้องเป็นซีฟู้ดก็ได้ใช่ไหม
ทำไมมันต้องกินกับน้ำจิ้มแบบนี้
ไม่จำเป็นต้องเป็นอาหารทะเลก็ได้ใช่ไหม
ไม่จำเป็น ซีฟู้ด มันคือน้ำจิ้มสามรสไหมถ้าเป็นสมัยก่อนอะ
ถ้าน้ำจิ้มที่กินกับอาหารทะเลก็จะไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ใช่ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นน้ำจิ้มที่
จะเป็นน้ำจิ้มใสๆซีฟู้ดใสๆหน่อยอันนี้มันเป็นมายองเนส
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบ เที่ยวไว้กินกับพวกสลัดโลพวกไอ้พวกสลัดผักอะไรอย่าง
สลัดพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ
ในขณะที่เรากำลังกินอย่างอร่อยนู่นคนงาน
นี้ คนงานต้องเร่งเพราะว่าต้องเร่งมาทันเวลา แดดมาแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยจะทำไม่ทันแล้ว
แดดมาแล้ว วันนี้ร้อนอยู่นะ
ค่ะ
อุ้ยอร่อยมากอ่ะ
เดี๋ยวให้
ได้ชิมแล้ว
พี่นุชฝากร้านก่อน
ฝากร้านก่อนนะว่าสั่งในที่ไหนถ้าอยู่โคราชตัวเมืองโคราชนะคะและตรงนี้คือ
ค่ะ
หนองบัวศาลา
ตำบลหนองบัวศาลา
ค่ะ
เนาะเนี่ยพี่ก็ทำขายกล่องเท่าไหร่ครับพี่นุช
กล่องหนึ่งอันนี้ก็35 บาทค่ะ
35 บาทเอง3 กล่องร้อยไหมลดปะ
ใช่ค่ะ
ลดด้วย3 กล่องร้อยอ่ะสั่งได้ที่ไหนคะให้ฝาก
สั่งได้ใน
เบอร์โทร
เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะเบอร์ 0897173053 ค่ะ
สั่งได้
ร้านปิยนุชค่ะ
ส่งทั่วโลก ส่งใน
ซุปนี่
มี
พื้นที่ใน
กับมอมะ
ส่วน
พื้นที่
ไม่มีพื้นที่ที่ส่ง
ในพื้นที่ค่ะค่ะ
ค่ะก็ลองดูนะ
หรือจะฝากสั่งที่ฟาร์มของ
อืม DNA Farm ก็ได้
มีแต่
ยืนกำกับยืนกำกับ
ได้ค่ะ
tie-in เก่ง
ยืนกำกับสุดฤทธิ์นะก็สั่งที่ฟาร์มก็ได้ค่ะฟาร์ม
อ่า
DNA ฟาร์มนะ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะพี่นุชขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อร่อยมา ก
ไปเดี๋ยวเราไปแซนด์วิชเกาหลีกันต่อ
อิ่มพอดี
ผักรสวันนี้ประหยัดไปได้อีกหนึ่งมื้อ <laughs> เอาละตอนนี้เรามาอยู่ตรงที่เราจะทำแซนด์วิชเกาหลี
แดกทั้งวัน
มันจะดีมากถ้าไม่มีอีสาวเฮียเนี่ย <laughs> บังกูมากเลยตอนนี้
<laughs> เราอยู่สวนไง
ไม่เป็นไรเพื่อความร่มเย็นนะคะเดี๋ยวให้พี่ตื่นดูตื่นเต้นเนาะ ตอนแรกก็ปิดแมสสุดฤทธิ์เลยฉันบอกว่าถอดแมสพี่ไม่ได้เขียนคิ้วกูงงมากไม่ได้เขียนคิ้วแต่ปิดแมสค่ะ ต้องปิดข้างบนครับพี่ถ้าไม่เขียนคิ้วต้องปิดข้างบน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อกิ่งการนะคะหรือเรียกสั้นๆพี่ออมออมมี่ค่ะ
อ๋อเอาเรียกสั้นๆออมมี
เอ้ยออมนี้ออมมี่ด้วย
อามี
่ วันนี้เราจะทำอะไรกันคะพี่ออม
วันนี้เดี๋ยวพี่จะทำแซนด์วิชเกาหลีเกาหลีเกาใจนิดนึง
ค่ะ
ไม่บอกอายกล้องไม่น่าจะอาย
ยิ่งกว่าสิ่งใด
เกาหลีเกาใจนิดนึง
เกาหลีเกาใจ
เริ่มเลยค่ะเราเริ่มเลยค่ะพี่ออม
พี่มีอะไรบ้างค่ะวัตถุดิบ
วัตถุดิบของเราเราจะเลือกใช้ขนมปังของเลอแปงนะคะเพราะว่า คือก็คุ้มแหละหัวท้ายไม่มี ใช้ได้ครบทุกแผ่น
โฆษณายังไม่เข้าเลยอ่ะ
อ๋อมันไม่มีหัวท้ายเหรอของเลอแปง
ใช่ค่ะของเลอแปงใช้ได้หมดเลย10 แผ่นก็ใช้ได้ทั้งหมด10
อ๋อ
แล้วพี่ชาโฮวีตเหรอ
แผ่น ใช
ขนมปังโฮวีตนะเธอ
่
สุขภาพนิดนึง
รักสุขภาพอีก
เดี๋ยวนี้คนรักสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะทุกคน
ใช่นอกจากผักปลอดสารพิษ
ใช่
ไฮโดรโปนิกแล้วก็ยังเป็น
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ขนมปังแล้วมีอะไรอีกคะมีอย่างเดียวแค่ขนมปังอย่างเดียวเลย เกาหลีเกาใจฮะไม่แนะนำอะไรเลยวัตถุดิบ
วัตถุดิบของเรานะคะจะมีผัก
ผ
ผักค่ะ
สดๆเลยนี่ฟาร์มเราอยู่ด้าน
ัก
นี่เก็บเมื่อกี้เลย
หลังเก็บมาจากต้นเลยค่ะ มีแครอท
แครอท
แล้วก็อันนี้จะเป็นไข่ข้นนะคะเราใช้เนยเค็มแล้ว
อ๋อ
เป็นไข่เป็ดไข่ไก่
ก็ ไข่ไก่ค่ะ
ไข่ไก่
แล้วก็จะเป็นฮอทดอก
ค่ะ
ปูอัดนะคะแล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ของยี่ห้ออะไร
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
มาตื่นเต้นแล้วว่า
เริ่มเลย
กันเลย
ตื่นเต้นแล้วว่า
อุ้ยวัตถุดิบไม่เยอะนะ
มีไม่กี่อย่างเอง
ไม่เยอะค่ะแต่ว่านิดนึงเนาะ
อันนี้ทำขายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ทำเองไหมคะซอส
ทำเองค่ะทุกอย่าง
นานว่าแล้ว
ทำเองทุกอย่างเลย
ไม่ถึงรู้อ่ะ
ซอสต้องทำเองใช่ไม่งั้นมันจะไม่แตกต่างจากที่อื่น
ที่อื่น
เขาน่าจะทำเอง homemade
นี่ไงปาดแล้ว อู้ฉ่ำซอสอยู่นะฉ่ำนะ
ป่าละหนึ่ง ป่าละหนึ่งตะกล้อง
ฉ่ำๆเลยค่ะ
ฉ่ำ
ใส่แล้วใส่อีก
ว่าไม่อายกล้องแล้วล่ะ
พูดกับสิ่งใดอีก
ชาม
เจนุชอายไปเลยเมื่อกี้เจนุชอายไปเลยอะแล้วบอกอายกล้อง
เขาบอกว่า รีบมากเลยค่ะวันนี้คิวก็ไม่มี
ฮะ
คิวไม่มีด้วยค่ะวันนี้
เจนุชบอกถ่ายใหม่ได้ไหมเมื่อกี้ยอมไม่ได้ไงเจนุชบอกพี่ขอถ่ายใหม่ได้ไหมสลัดโลเมื่อกี้ยอมไม่ได้
ต่อไป
ไม่รู้ว่ามันแรงได้ขนาดนี้มันแรงได้ค่ะพี่รายการเราพูดหยาบคายก็ได้ค่ะหนูแค่แอปเฉยๆจริงๆหนูเป็นคนหยาบมาก
เดี๋ยวเราใส่ผักกันก่อน
ผัก
ใส่ผักกันก่อนอย่า
ผัก ผักเกาหลีก็จะเป็นอะไรที่เราเน้นผักมากบึ้มๆเ
ฟังค่ะ อุ๊ยมีหญ้าด้วยนะคะอ่อน
ลากมันลากมันโอเค
ลย อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้เราใส่ผักได้เยอะๆเลย
แน่นๆค่ะจุก
หนักอยู่นะ
หมายถึงผักอะนะ
ๆเกาหลีเกาใจ
อีเนี่ย
แขนข้างเดียว
เท้ากูเนี่ยหนักมาก แขนเลยหนักขนาดนี้
เราอย่าเสียงดังดีเดี๋ยวพี่อมมี่ดุ
ฮะ
ฉ่ำๆค่ะแน่นๆ
แน่นๆ
เยอะมาก
แต่เวลาออกเดทอยากกินแซนด์วิชเกาหลีนะ
ทำไมอ่ะ
มันคำใหญ่
หนูถนัด หนูว่าอ้าปากบ่อย ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหนูไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะ
อืม
หมายถึงว่าพูดบ่อย
หนูพูดบ่อย
คิดอะไรกันคะ
ว้าว
โอ้
ใส่เหมือนจะแบบจะหั่นไม่ได้แล้วอะใส่แบบแน่นมาก
เหรอ นี่เพิ่งสองอย่างนะ
อันนี้ทำขายจริงๆก็ใส่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เธอจริงๆเขาขายแบบนี้ก็แน่นแบบนี้นะ
โห
ขายจริงๆอันเนี้ยอันละเท่าไหร่พี่
35ค่ะ3กล่อง 100
35
อัน
เหมือน
3 200เท่ากัน
นี้เรียกว่าแซนด์วิชได้อยู่อะมันเหมือนโร
กัน
เหมือนโรยใหญ่ๆแล้วนะ
เออ
เหมือนแรปเหมือนแรป
เออเหมือน wrap อะเหมือน wrap
มันไม่ใช่แซนด์วิชแซนด์วิช
ผัวกูแรปกับโล
แซนด์วิช
แล้วแซนด์วิช
ค่
สำเนียงดีมีผัวฝ
แรป
ะ
รั่งสำเนียงดีฮะ
กับโลก็ไม่รู้เรื่อง แรปกับโลก็ไม่รู้เรื่อง
เมาตากล้องกันฉ่ำมาก
กูละเหนื่อย
เมาตากล้องกันฉ่ำมาก
เอ้ยเลิศเลิศเลิศ
เออใส่แต่ไม่เคย
โอ้เป็นแต่สื่อเพลินอยู่เด้หญิงมันแบบว่า
เอ อ
ไส้เนี่ยเราตามใจลูกค้าเลยนะคะลูกค้า
ค่ะ
request มาอยากได้ไส้อะไรเราจัดให้ได้หมดเลย
ไม่เอาไข่ก็ได
อ๋อ
อยากใส่อะไรได้
้ไม่เอาอะไรก็ได้แล้วแต่เลย
และอันนี้ไม่มีส่วนผสมหลักของอะไรบ้างอะพี่ซอสมันอะ
ตัวนี้จะเป็นมายองเนสส่วนผสมหลักก็จะเป็นไข่แล้วก็เราจะใส่นมสดไปด้วย
อืม
มันจะมีกลิ่นหอมละมุนละมุนหน่อย
มันจะไม่หวาน หวานจ่อย
ๆใช่ค่ะ
หวานเจี๊ยบ
เอาหวานเจี๊ยบ
ต้องลองชิม
แล้วมันต้องอ้าปากกว้างๆออกสื่อเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องมึงมีเสียงอะไร มึงอยากกินเลย
ตากล้องมึงเอากินอย่างเดียวมึง
งานเงินกูไม่ทำแล้ว
อันนี้มะเขือเทศ
ตากล้องอะเวลามีอาหารไม่เคยโฟกัสทำงานหรอก
ใช่ค่ะ
มะเขือเทศปกติใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ค่ะเราแล้วแต่เลยว่าเราจะใช้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ยี่ห้อไหน
อืม
เสร็จแล้วสี่ไส้สามไส้ของเรารวมผักก็สี่ไส้
ประกอบ
หนูกำลังลุ้นอยู่ว่ามันจะประกบกันยังไง
เริ่มค่ะ บึ๊บ
อุ้ย
อุ้ยอย่างกับเบอร์เกอร์
เชื่อแล้วเขากินแล้วยังไง
ปาติโท นี่ค่ะ
ปฏิโทขนาดคุณ
กูก็ยังยืนยัน
อันนี้แหละจะทำไม่ได้
กูก็ยังยืนยันว่าไม่ได้กลัวกล้องหรอก
สำคัญนะคะแซนด์วิชเกาหลีวางผิดตัดผิดชีวิตเปลี่ยน
หรอ
เพราะว่า
เราต้องจำมุมเราต้องจำมุมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ก็ถ้าตัดออกมาระวังถ้าระวังผิดตัดออกมามันก็จะไม่ใช่แซนด์วิชเกาหลีค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
มันจะไม่ได้ด้านอย่างนี้ไงคุณ
ใช
มันจะได้อีก่ด้านหนึ่งแล้วมันก็จะไม่เป็นชั้น
เออ
จะไม่ขวาง อ๋อ
อันนี้ไปเรียนมาไหมหรือยังไง
เลิศ จุดเริ่มต้นเลยนะคะเกิดจากความชอบความชอบคือ
ชอบกินู
ล กๆชอบทำให้ลูกๆทานค่ะลูกๆบอกว่า
อ๋อ
อ๋อ
ทุกเช้าเลยอยากกินแซนด์วิชอยากกินแซนด์วิชอ่ะเดี๋ยวแม่จัดให้ลูก YouTube ก็เรียนรู้จาก YouTube เลยค่ะ
อืม รู้สึกว่าแถวนี้จะมีแต่อาจารย์ยูนะ
เออเออ
<laughs> ปลูกผักอย่างอาจารย์ยู
ทุกคนเห็นไหมเห็นข้อประโยชน์ของ YouTube ไหมทุกอย่างเริ่มจาก YouTube ดังนั้นไม่ต้องไปเสียตังค์แพงๆ
อย่าปิดกั้นเนาะขอแค่อย่าปิดกั้นเนาะ
หาเรียนอะไรเยอะเออ ใช้ YouTube สิเยอะแยะ
ใช่เลยจุดเริ่มต้นคือ YouTube แล้วก็ลูกเลยอะค่ะ
แอบบอกนิดนึง แม่ออมใช้ผักที่เนี่ยเรารู้สึกดีใจมากเลยเพราะแม่ออมบอกว่าลูกชายเขาอะทานผัก
อ๋อ แต่ก่อนไม่กินเหรอคะ
ให้ออมเล่า
ใช
อ่าเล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 ่า
่ใช่ใช่อันนี้จริงๆเลยค่ะคือปกติลูกชายอ่ะจะไม่ทานผักเขาจะเหมือนมีความรู้สึกว่าเคยทานผักสลัดแล้วมันขม
มันขม
ใช่มันจะมีรสชาติขมติดติดปลายลิ้นนิดนึงทีนี้วันนั้นเราก็ลอง
อืม
น่าจะเป็นตัวนี้เพราะว่าก่อนหน้านั้นยังไม่ได้ทำแซนด์วิชค่ะก็ลองสั่งผักสลัดสลัดโร
อ๋อ
ค่ะ
ไปให้เขาแล้วเขาลองชิมเราเนี่ยดีใจเพราะว่าเออลูกชิมแล้วลูกชอบก็เลย
อ่า
อ๋อลูกกินได้
ถามเอ้า ใช่ค่ะก็เลยถามว่าอ้าวทำไมกินได้ลูกผักไม่ขมพัดชอบ
นี่ เนี่ยพูดไปพูดมาเนี่ยเจ้าของฟาร์ม
<laughs> ยืนถ่ายอยู่นะยืนถ่ายอยู่นะ
ยืนยิ้มนะ
อ่ะขั้นตอนสำคัญ
อุ้ยเขามีกล้อง
เขามีบล็อกนะคุณผู้
โอ
หั่น
้
ชม
ผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ
แล้วจำได้ยังไงอะทุกฝั่งไหนอะ
มีดต้องคมค่ะ
โอ้ต้องมีสติ
ถ้าผิดมาก็เราเล่นมุกแล้วกันเนาะถือว่าเล่นมุกแล้วก็ทำใหม่
<laughs> ต้องมาลุ้นอีกเหรอนี่คือต้องมาลุ้นอุ้ย
คือ
มีดต้องคมกริบค่ะ
ไม่จังหวะปาดเมื่อกี้เข้าแขนตัวเอง
นี่ไงขาเลือดเลยนะเมื่อกี้โดน
มึงเมื่อกี้โรงพยาบาลอยู่ไหน
อ่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ
แท้แดง
ไปเลย ว้าว
เออ
อ่า
ข้างบ้านก็ถามว่าปรบมืออะไร
ตอนนี้ไม่ลำบากใจในการดูกูลำบากใจในการกิน
คุณพี่รับจบเลยนะ
กินยังไงก่อนต้องเอาก็แค่ไหน
คุณน้องปากน้อย
บึ๊บ อ่ะ
เขากินยังไงล่ะพี่
ก็
ซัดหมดนั่นแหละ
บีบใช่ไหม
ใช่ค่ะเราจะกินทีละสองแผ่นไม่ได้เราต้องกินทั้งหมดสี่แผ่นเลย
เนี่ย เราก็กินเนี่ยกินกระดองกระดาษเนี่ยกัดเข้าไปเลย
โอ้ตายแล้วอาเพนนี
กระดาษออร์แก่นิกนะเห็นหมึกไหมน่ะ
อุ้ยปากเพนนี่เล็ก
เพราะว่าถ้าเลือก
ได้
นิดเดียว
กินเราจะกินไส้ได้ไม่ครบ
โอ้โห
เราต้อง
โชว์ความปากใหญ่ของเรา
ไม่ต้องกินข้าวกลางวันละ
เจ้า
ปิ้งไหน ดูดขึ้นนิดนึง
อ๋ออ่ะหล่อนก่อนเลย
อ่ะ
เราทำเล็กกว่านี้ก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
แต่ก็ทำขายจริงแบบนี้ไง
พี่แหกคอยก้อนตี
เออ
ไป ปากกูก็เกิดมาปากเล็กซะด้วยสิ
ถามก่อนอันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
35
35ค่ะ
เจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่ที่ดูอยู่นะลูก จะกินแล้วนะ
คุ้มมากเลย35
กินไม่หมด
คุ้มอ่ะ35 บาทอ่ะ
มันอร่อย
คิดว่าน่าจะอิ่มเลยแหละกล่องนึง
ใช่
โอ้โหมันใหญ่มาก
ไปตอนเช้าเนี่ยไปทำงานไปโรงเรียนเนี่ยนี่กินกับกาแฟนะ
อาหารเช้า
ถึงเที่ยงเลย
อื้อหือ ทิชชู่เออน่ะ
แซ่บ
ไม่เหมาะกับการไปกินหน้าผู้ชายที่ชอบนะคะ
ทำไมอ่ะ
ต้องอ้าปากกว้างจริงๆอย่างที่พี่เขาบอก
ถ้าเขาจะจีบเราเขารักที่เราเป็นเรา
รสชาติเป็นไง
ใช่
ฉ่ำซอสมาก
ยังไงก็เกรงใจ
อร่อย
โอ้ยแต่
แต่กล้องข้างหลังด้วยค่ะ หิว
ไอเบนคือน้ำลายเหรอ
อีตากล้องอะกลืนน้ำลายตลอดเวลาเรากินอะ
อยากกินเหรอ
อ่ะ เบนลองดูกินโชว์ดิเบนอ่ะ
มันฉ่ำอ่ะอุ้ย
ตากล้องแกะนี่
แต่ขนมปังนี้มันนุ่มเนาะ
โอเค
เบนกินได้เบนกินได้เชื่อเรา
หมดไปนะ
อิ่มไหมก่อน ถามหมดไหมเนี่ย แซ่บเอาเลย
กูว่ามาต่อไปมีงานถ่ายของกินนะ
อืม
มันไม่ขัดหรอก
อร่อย อร่อย
คุณพี่ มันได้กำไรไหมเนี่ย
ผักก็สดซอสก็ส่ำ
ที่นี่คัดสรร
ซ้ำ
ซ้ำ
ซอสก็ส่ำ
ซอสก็ชับ
ซอสก็ฉ่ำอีหนกมันรส
ไม่จริงๆถ้าเกิดจะสั่งแบบว่าไม่ได้อยู่โคราชอยากสั่งก็สามารถสั่งได้นะ
สั่งได้ไหมล่ะผักอ่ะ
ฝากหน่อยครับ
ช่องทางการติดต่อนะคะก็
ค่ะ
นี่เลย เรามี Facebook นะคะออมี่สุทธิสินแล้วก็เบอร์โทรนะคะ
อืม
0872568188 ค่ะของพี่เนี่ยรับจัดเบรกด้วยนะคะตาม
โอ้เลิศ
โรงพยาบาลโรงเรียนจะเป็นงานขาวดำ แล้วก็โรงทานรับหมดค่ะ
อื มรับจัดเบรกด้วย
ใช่คือเราทำตามออเดอร์ค่ะก็คือมีออเดอร์มาแล้วก็ทำสดๆส่งเลย
พูดอะไรก็พูดไปค่ะพูดอะไรพูดไปพูดเรื่อยๆค่ะ
ไข่หอม
คน
เห็นน้องกินอย่างมีความสุขพี่ก็ชื่นใจเลยค่ะ
มัน ทิ้งรายการไปแล้ว
เจอของกินอะไรกูลืมการทำงานทุกครั้ง
ปิดรายการให้กูก่อน
อย่าเพิ่งปิด
ยังมีอีก
ยังมีอีกนะเธอ
มีอีกเหรอ
ยังไม่หมดและยังมีอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เราต้องแนะนำ
ใช่ ค่ะ อันนี้เป็นเซตผักนะคะค่ะ ก็จะมีน้ำพริกนะคะ แล้วก็ไข่เค็ม ซึ่งน้ำพริกเนี่ยเราเป็นสินค้าของชุมชนของตำบลหนองบัวศาลาค่ะ พี่เสาวนีอยู่หมู่2นะคะ อันนี้เขาทำน้ำพริกเป็นน้ำพริกไข่เค็มสูตรเด็ดของเขาใช่ค่ะ
บ้านที่รัก
อร่อยมาก แล้วก็จะมีไข่เค็มอย่างที่เล่าไปแล้วเบื้องต้นเมื่อกี้เนาะ ซึ่งไข่เค็มตรงนี้ไปเป็นของพี่จูนค่ะ บ้านสวนเย็นศิระใช่ค่ะเขาทำไข่เค็มใช่ค่ะ
ทำเองถูกไหมคะ
เพราะ
อันนี้เขาอยู่กันเป็นแก๊งนะ
เขาใช่เขาเลี้ยงเป็ดเองเดี๋ยววันหลังทริปหน้าเนาะรายการหน้าใช่
เขาเลี้ยงเป็ดเองด้วยนะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะมีโอกาสเราจะพาไปเจาะลึกในแต่ละของดีนะคะที่นี่เลย
ผลิตภัณฑ์
ใช่ ค่ะ
มีทั้งเครื่องจักสานมีทั้งไข่เป็ดเนาะน้ำพริก
เขาทำไข่เลี้ยงเป็ดแล้วทำไข่ขายแล้วก็มาทำแปรรูปเป็นน้ำพริกเป็นไข่เค็มแล้วพี่ที่อีกของกลุ่มอาชีพหนึ่งก็มาทำเป็นน้ำพริกค่ะแล้วก็จัดเป็นเซตผักสลัดเอาไปขายตามด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะไปตามเอาไปตามงานตามอะไรเวลามีเข้ามาศึกษาดูงานหรือว่าไปขายที่ศาลากลางก็จะไปด้วยกัน
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะเป็นกลุ่ม
และนี่ก็คือมะเขือเทศที่เราคุยกันไว้
ราชิน
ใช่
ตั้งแต่
ี
มะเขือเทศราชินีใช่ค่ะ
ต้นของพี่ถูกไหมคะ เนี่ยที่เมื่อวานก็เพิ่งเก็บไปแต่วันนี้เราจะมาชิม
เหลือเท่านี้แหละ ใช่ อ้าวมาลองชิม
ก็กินสิ
ไม่เราไม่กินมะเขือเทศ เราพยายามแล้วนะ เดี๋ยวเราชิมให้นะ
แต่พี่อยากกิน
อร่อย
เสียงเคี้ยวได้ยินเสียงเคี้ยว
อร่อยหมดแล้ว
เอออันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
สดอ่ะ
อันนี้มันไม่เหม็น
ใช่มันเนื้อเยอะค่ะราชินีเขา
มันจะไม่เหม็นเหม็น
กรอบอ่ะ
ค่ะ
คนไม่กินมะเขือเทศ
ราชินีเขาจะมีความ
จิ้ม
อร่อยเนื้อเยอะ
อืม
แตงกวาก็
อ่ะ ทีนี้เรามานั่งชิมอย่างเป็นกินจริงจัง
อ่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราชิมเดี๋ยวเราชิมน้ำพริก
มา ใช่ใช่มาอย่างนี้ อ่ะโอเค
แต่พี่จะชอบไอ้นี่พี่ชอบไข่เค็ม
เดี๋ยวเราชิมน้ำพริก
มาเลยค่ะโอ้ยนี่ไงข้าวเหนียวอุ้ยหนูต้องจ้วงหนูต้องจ้วงนั่งลงนั่งลงนั่ง
ขอลองไข่เค็ม
ฮะ
ลงพี่เชียร์ให้มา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 โอ้ยนี่พี่ถนัดกว่าพี่ถนัดกว่า
ชิมก่อนนะ พี่อย่าทิ้งหนูไปไหนนะ
โอเคโอเคพี่ถนัดกว่าเอา
อืมฟองเฮ้ยไข่เค็มอร่อย
แทน
หรอ
ค่ะ ข้าวเหนียว
เธอ มา
อีกสองห่อไว้ให้ตากล้อง
เห็น
เมื่อกี้
ไข่เค็มอร่อย
นี่ชิมเลยค่ะ
แค่ออเดิร์ฟนะคะอันเนี้ย
อันนี้เอาจริง
อาหารกลางวัน
กลางวัน
เดี๋ยวจะกินให้ดูมา
ว่าตอนเที่ยงไม่ต้องกินอะไรละ
ใครมาที่สวนก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะอาหารกลางวัน
นี่ดูนะ ฉันจะกินแบบนี้เลยข้าวเหนียว
เอาเลยค่ะ ใช่
ผักสดแน่นๆ
ผักสดมันโดนลมนิดนึง
ไข่เค็มก็ไม่เค็มเกิน
ใช่ครับ
ขึ้นชื่อนะคะของที่นี่ไข่เค็มที่นี่
เธอดูนี่ฉันใส่
อืม
เป็นอย่างนี้เลยฉันจะห่อเลย
อร่อยไหม
นี่
อืม
แล้วน้ำพริกเจ้านี้เขาอร่อยมากมันจะมีน้ำพริกไข่เค็มแล้วก็น้ำพริกเมื่อวานกินไปน้ำพริ
แล้วก็ห่อ นี่
ปลาทูผัก
กปลาทูอุ้ยอร่อยมากปลาทูแบบเนื้อแบบ
ทั้งคำเลยนะขอทั้งคำเลยนะ
กรอบ
อือหือ
เนี่ย
น้ำพริกอร่อยมาก
ไปที่นี่ตายแล้วไม่อะไรก็อร่อยหมด
ไข่เค็มอร่อยมาก
ภูมิใจนำเหนอ
ไม่เค็มมาก
เอาให้ตากล้องกินบ้าง
ใช่ไข่เค็มดีมาก แอบชิมไม่เด็ดเลยอ่ะ
พี่
รายการกูเงียบเลยทีนี้
น้องแพน ป้อนตากล้องบ้างก็ได้นะ
รายการกูเงียบเลย
ทีหลัง
ให้ได้ทำงานด้วย ไม่ถ่ายแล้วเรารายการดูเลย ไม่
ดีใจ
อืม
พูดอะไรแล้ว
มาก
กรอบมาก
อืมผักก็คือผักที่ ชอบกิน
เสียง
ช่วงนี้ช่วงรีวิว เต็มที่เลย
happy เด็กอ้วน เด็กอ้วน happy ค่ะ
อืม ทำไมน้ำพริกอร่อยขนาดนี้อะ
น้ำพริกอะไรคะเนี่ย
น้ำพริก
ไข่เค็ม
น้ำพริกไข่เค็มค่ะ
อ๋อมีไข่เค็มเลย
เพราะว่าในตัวของน้ำพริกนี่ก็จะมีไข่เค็มอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
เขาจะตำเฉพาะไข่แดง
อ๋อไปผสมเข้าไป
อ๋อ
ไม่ได้นะต้องอย่างนี้
กินจริงจัง
มันแบบ หวานเปรี้ยว
ผักสดมาก
ทีนี้คะน้าที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้
คะน้าที่เกิดมาเมื่อกี้เธอคะน้ามันกินอย่างนี้ได้เลยนะ
วางไว้นะคะ ใช่ค่ะวางไว้
ดูนะกินสดๆเลยนะ
ทานสดเลย
คุณพระ
น่าจะเป็นเทปที่กูชอบที่สุดแล้วแหละรายการเนี้ย
เออต้องตัดเลย
ไม่ขมเลยคะน้าไม่มีกลิ่นอะไรเลย ดีอ่ะ
อย่าเพิ่งเพลิดเพลินช่วยปิดรายการให้กูด้วย
<laughs> มาเยอะ มันได้ปิดหรอกวันนี้
ชอบแตงกวาตัวเองค่ะแตงกวาตัวเอง
แตงกวาไม่ไปเก็บมา
ทุกคะน้าอร่อยเราชอบกินคะน้าไง
ปิดรายการให้กูก่อน ค่อยกินต่อ
อย่าเบิ้งเดี๋ยวรีบนะ
เร็ว เวลามันเกินแล้ว เกินดิเกิน
กูพูดไม่ได้กูพูดไม่ได้ มีความสุขมากในการถ่ายทำวันนี้นะทั้งได้ชมสวนผักนะฮะรวมถึงได้กินอาหารอร่อยมาก
ค่ะ อร่อยมากน้ำพริกไข่เค็มล่าสุดอร่อยมาก
นะคะ จริงแล้วก็แซนด์วิช
สลัดโลก็แบบยืนหนึ่งตั้งแต่เคยกินมานะคะคุณพี่นุช
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากให้เจ้าของฟาร์มวันนี้เนาะเรามาเยี่ยมชมพี่ขนมนะคะแล้วก็ให้พี่ขนมฝากฟาร์ม DNA ฟาร์มนิดนึงค่ะ
อ๋อค่ะก็ดีใจนะคะบอกก่อนว่าดีใจที่แบบทุกคนมาแล้วก็แบบชอบเนาะของแต่ละอย่างซึ่งเราก็ทำกันแบบนี้แหละอยู่แบบนี้แหละดังนั้นก็ฝากไว้ว่าฝากติดตามนะคะเพจของฟาร์มนะคะแล้วก็ใครจะมาศึกษาดูงานหรือว่ามาเรียนรู้หรือมาเยี่ยมชมเปิดตลอดค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ค่ะ
มาได้เลยนะคะสำหรับท่านที่อยากมาดูงานวิธีการปลูกพี่เขาไม่ห่วงนะพี่เขาบอกแต่ต้นรายการแล้วว่าเขาไม่ห่วงสูตรหรือวิธีการหรือก็ตามเพราะว่าพี่เขาก็เรียนรู้จากศูนย์เหมือนกัน
ไม่ใช่แค่สวนผักนะอาหารด้วย
เอาเบอร์โทรไหม
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะให้พี่นุชฝากสลัดโรหน่อยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะถ้าจะอยากทานก็
ที่ฟาร์มได้เลย
ได้ฟาร์มที่ฟาร์มได้เลยนะคะ
ใช่เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้
ฝากด้วยค่ะ
แล้วก็ฝาก
พี่ยอมค่ะ
ก็ฝากร้านแซนด์วิชเล็กๆด้วยนะคะร้าน Delish Sandwich ค่ะทำสดใหม่อร่อยสดใหม่ไส้แน่นค่ะ
โอเค
รับจัดเบรกด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเบอร์โทรที่ฟาร์มนะคะ
เบอร์โทรค่ะพี่ขนม
064-628-9166 ค่ะ
อย่างสลัดโลก็จัดเบรกได้นะคะ
ค่ะ
โอเค
มา
เอ้ยไม่
โอเค
ด้วยกันเป็น
น้อยหน้ากันไม่น้อยหน้ากันนะคะ
น้อยหน้าไม่ได้เลยไม่เคยน้อยหน้าเลยยายนุชไม่เคยน้อยหน้าเขา นะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดเวลาแล้วสำหรับรายการของเรานะรอบหน้าเราจะพาไปที่ไหนนะคะหรือว่าไปดูวิธีการทำอะไรเพราะว่าเรามาที่เนี่ยเรารู้แล้วว่าแหล่งชุมชนเนี้ยมีอะไรเยอะมากที่เราจะต้อง
มีโอท็อปเยอะมาก
ไปตามดูไปตามถ่ายให้ทุกคนได้เห็นกันวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ฝากไปด้วยนะคะ DNA Farm ค่ะใครอยากมาติดต่อพี่นุชได้เลยไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ได้ติดต่อพี่ขนม
สวัสดีค่ะ
พี่ขนม พี่นุชละหนึ่ง
ติดใจติดใจ
บ๊ายบาย